สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผลณบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรมวันนี้ผมมีพระเถระอีกรูปหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนชาวเหนือและพุทธศาสนิกชนทั่วไปให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธาเป็นพระกรรมฐานสายอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโตท่านมีความเคร่งครัดในการฝึกฝนวิปัสสนากรรมฐานเป็นพระที่ได้รับการพยากรณ์ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตจากหลวงปู่ชอบฐานสโมครับพระเดชพระคุณท่านนี้คือหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโลวัดอนาลโยทิพยารามอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเป็นพระเถระที่มีปฏิปทาเป็นพระเถระที่เก่งนิมิตจากการปฏิบัติธรรมซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงโปรดให้ท่านแปลนิมิตของพระองค์ท่านบ่อยครั้งเป็นพระที่เปี่ยมด้วยจาคะเสียสละด้วยการให้ทานให้อภัยเป็นพระสุปฏิปันโนที่ปรารถนาพระโพธิญาณในอนาคตการเป็นพระแท้ที่สามารถกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจปัจจุบันท่านยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันสิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปีเรื่องราวบันทึกตำนานประวัติปฏิปทาของท่านเป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับแล้วจะน่าสนใจอย่างไรไปติดตามกันเลยครับเชิญครับพระธรรมวิสุทธิญาณหรือหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโลวัดอนาลโยทิพยารามตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโลท่านมีปฏิปทาเป็นที่เคารพเลื่อมใสของชาวบ้านในเขตจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงท่านเป็นพระกรรมฐานมีความเคร่งครัดต่อการฝึกฝนวิปัสสนากรรมฐานด้วยกิตติศัพท์แห่งคุณงามความดีที่ท่านได้ฟื้นฟูสภาพจากสำนักสงฆ์วิปัสสนาที่ไม่มีอะไรเลยจนกลายเป็นวัดที่โดดเด่นคือวัดอนาลโยทิพยารามจนเป็นที่นับถือเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนทั่วไปหลวงพ่อไพบูลย์ผู้ได้รับพุทธพยากรณ์ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตแม้แต่เหล่าพระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นยังรับรองพระนิยตโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านเป็นพระมหาโพธิสัตว์ผู้สร้างบารมีจากสัทธาธิกะที่หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่สิมพุทธาจาโร หลวงปู่แว่นธนปาโล หลวงปู่หลวงกตะปุญโญ หลวงพ่อประสิทธิ์ ปุญญมากโร และอื่นๆอีกหลายรูปรับรอง จากหนังสือประวัติของหลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ชอบท่านบอกว่า หลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโร เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญเพียรในพระศาสนา หลวงปู่ชอบฐานสโมท่านยกเรื่องอดีตชาติของท่าน กับหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโลให้ฟังว่าหลวงปู่ชอบท่านเกิดเป็นอาจารย์ฤาษี อยู่ที่เมืองยอนประเทศพม่า ท่านบอกในชาตินั้นเราได้ญาณสมาบัติแปด เหาะเหินเดินอากาศได้ ในชาติที่ท่านเกิดเป็นพระอาจารย์ฤาษี ที่เมืองยอนประเทศพม่าท่านมีลูกศิษย์ฤาษี ที่ได้มาบวชพบกันในศาสนา พระพุทธเจ้าสมณโคดมองค์ปัจจุบัน มีหลวงพ่อลีธรรมทโลหลวงปู่เหรียญวรลาโภ หลวงปู่จาม มหาปุญโญ หลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโร และอีกหลายรูป ในส่วนของหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโรนั้นหลวงปู่ชอบฐานสโม บอกหลวงพ่อไพบูลย์ท่านได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้ารับรองความเป็นมหา โพธิสัตว์ให้กับท่าน ในชาติที่ท่านเป็นฤาษีที่เมืองยอนประเทศพม่า หลวงปู่ชอบท่านบอก ภัทรกัปหน้าจะมีพระพุทธเจ้าสิบพระองค์ หลวงพ่อไพบูลย์ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่แปดในอนาคตข้างหน้า หลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโร ท่านมีนามเดิมว่าไพบูลย์ สิทธิ เกิดเมื่อวันที่สามสิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นบุตรของคหบดีชาวอำเภอเกาะคา โยมบิดามารดาชื่อ นายกองแก้วและนางคำ สิทธิ สมัยวัยเยาว์ ท่านก็ได้ประสบพบเห็นแต่สิ่งที่ชักจูงใจ ให้ใฝ่แต่การบุญ สิ่งที่ชวนให้พิจารณาทุกข์ของสัตว์โลกตลอดมาจนอายุ ยี่สิบเก้า ปี จึงได้เข้าพิธีอุปสมบท ที่วัดป่าสำราญนิวาส อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง มีพระครูธรรมวิวัฒน์ วัดเชตวัน จังหวัดลำปางเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าสุมังคโร ซึ่งมีความหมายว่า ผู้มีมงคลดีพร้อม หลังจากที่หลวงพ่อได้จำพรรษาและศึกษาธรรมกับ หลวงปู่หลวงกตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดป่าสำราญนิวาส จนเข้าถึงแก่นธรรมได้ระดับหนึ่งแล้ว ท่านจึงได้ขยายความเข้าใจเพิ่มเติมโดยการออกเดินธุดงค์ตามป่าเขา และตั้งใจทำความเพียรอย่างเด็ดเดี่ยวเมื่อมีความก้าวหน้าจากการปฏิบัติธรรมแล้ว ได้ออกเดินธุดงค์ไปจำพรรษาในภาคอีสาน และกลับธุดงค์ขึ้นมาแถบป่าเขาในเขตเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงราย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงพ่อไพบูลย์ ได้มีโอกาสไปร่วมงานถวายเพลิงศพ พระอาจารย์สมที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ท่านได้พบกับพระอาจารย์ทอง ที่เดินทางมาจากวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการ จึงได้ชักชวนหลวงพ่อไพบูลย์ออกเดินธุดงค์ หาความวิเวก คณะของหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโลท่านได้ผ่านมาถึงจังหวัดพะเยา ได้พักบำเพ็ญสมณธรรมอยู่วัดล้าง และจำพรรษาณวัดล้างแห่งนี้ ชาวบ้านแถบนั้นได้มาทำบุญฟังเทศน์ เกิดความเลื่อมใสศรัทธา พากันอาราธนาให้ท่านอยู่ช่วยบูรณะ วัดล้างขึ้นใหม่ อยู่ช่วยปฏิสังขรณ์วัดล้างจนสภาพวัดล้าง มีสภาพดีขึ้นตามลำดับ พร้อมกันนี้ ได้ยื่นหนังสือขอสร้างวัดไปที่กรมการศาสนา ได้รับอนุญาต ให้สร้างเป็นวัดในพระพุทธศาสนา มีนามว่าวัดรัตนวนาราม ต่อมาได้มีชาวบ้านสันป่าม่วง บ้านสันบัวบกเข้ามาอาราธนาท่าน ไปดูสถานที่สำคัญบนดอยสูง ฝั่งแคว้นพะเยาด้านตะวันตก เพื่อสร้างเป็นสำนักสงฆ์ไว้เป็นที่บำเพ็ญกุศล ของชาวบ้านสำนักสงฆ์แห่งนี้ ในเวลาไม่นาน ได้รับการยกฐานะให้เป็นวัดชื่อวัดอนาลโยทิพยาราม โดยได้รับการประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ อนุญาตให้เป็นวัดโดยสมบูรณ์ วันที่ ยี่สิบ มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ และหลวงพ่อไพบูลย์ ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ฝ่ายวิปัสสนาธุระเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พ.ศ. สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง แม้ทุกวันนี้หลวงพ่อไพบูลย์ จะดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการชั้นผู้ใหญ่ แต่วัดปฏิบัติของท่านยังคงเรียบง่ายดุจเดิม ยังคงให้การอบรมศีลธรรมแก่สาธุชนที่เข้ามาทำบุญฟังธรรม เน้นให้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอน ของพระพุทธศาสนา ตามหลักเบญจศีลเบญจธรรม เป็นข้อปฏิบัติพื้นฐาน ในการดำรงชีวิตให้เป็นปกติสุขในสังคม แม้สังขารเริ่มโรยราไปบ้างตามกาลเวลา แต่จิตใจของท่านยังเข้มแข็ง เป็นบุคคลต้นแบบในการดำเนินชีวิตที่ดีงามโดยแท้ อันหนึ่ง หลวงปู่หลวงกตปุญโญอดีตเจ้าอาวาสผู้เป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อไพบูลย์ ในสมัยที่หลวงปู่หลวงยังมีชีวิตอยู่ ท่านเคยกล่าวยกย่องหลวงพ่อไพบูลย์ไว้หลายประการ เช่น หลวงพ่อไพบูลย์เป็นพระที่เก่งนิมิตจากการปฏิบัติธรรม แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าท่านทรงโปรดให้พระอาจารย์ไพบูลย์แปลพระนิมิตที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม ของพระองค์บ่อยครั้ง และหลวงพ่อไพบูลย์ ยังได้รับการชมเชย ว่าเป็นพระที่เปี่ยมด้วยจาคะเสียสละด้วยการให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานให้อภัย เป็นพระสุปฏิปันโนที่ปรารถนาพระโพธิญาณในอนาคตการโดยปัจจุบันหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโล ท่านมาพำนักจำพรรษาที่สำนักสงฆ์ดอยเทพนิมิตรสุดเขตสยาม ตำบลห้วยเม็ก อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย และยังดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สี่ ภาค ห้า ภาค หก ภาค เจ็ด ในสายธรรมยุตและเป็นเจ้าอาวาสวัดอนาลโยทิพยาราม ตำบลสันป่าม่วง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา สิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี พรรษา ห้าสิบเจ็ด ปีพ.ศ. สองห้าหกสี่ นับได้ว่าองค์ท่านหลวงพ่อไพบูลย์ ถือเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ ที่กราบไหว้บูชาได้อย่างสนิทใจในยุคปัจจุบัน ด้วยว่าเปี่ยมไปด้วย กระแสความเมตตา อันหาประมาณไม่ได้ต่อศิษยานุศิษย์ผู้คนทุกชนชั้น